อ้อมหลังมาแล้วให้มาที่เซซ่าอาสปิลิกวยต้าเปิดเข้ากลางมาจังหวะนี้แล้วก็ได้ยิงด้วยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแค่3 นาทีครับ
เต็มข้อพอดิบพอดีครับหมดสิทธิ์เลยครับชิมคู นี่ครับเข้ามาพยายามแล้วนะครับที่จะเข้ามาบล็อกเลย
แทงทะลุช่องมาแล้วโอ้โหแต่บอลแรกสวยมากอับราฮัมหาเหลี่ยมอับราฮัมยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหทำให้อับราฮัมครับเชลซีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งในเกมนี้3-2
หมดสิทธิ์ครับชิมคูที่ วันนี้ก็พยายามเซฟแล้วครับแต่ว่าบอลมันลอดขาทางของเฮนรี่เข้าไป
เวต้าเปิดหยอดเข้ามาลูกนี้แทมมี่ อับราฮัมได้มงแล้วก็อ้าวครับเขากระชอกตวัดอีกทีเข้าแล้วครับผู้ตัดสินว่ายังไง1-0ครับ
มีเติมนะครับอาร์เซเกต้าบอมกลับเข้ามาใหม่แล้วแทมมี่ อับราฮัมหม่งตั้งไปแล้ว โดยที่มีพูลิซิชพยายามจะชาร์จแต่ชาร์จไม่ถึงบอลนะครับกลายเป็นเฮเดอร์สันทำบอลล้นออกมาให้กับอับราฮัมซ้ำไปอีกต่อหนึ่งครับ
จอร์จินโญ่หยอดขึ้นมา อย่างโขกแล้วเอาโขกไปเข้าทางอับราฮัมตวัดยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับ 2-0 โอ้โห อยู่ส้มหล่นครับโอ้อับราฮัม
โอ้ยวันนี้ดิ เล่นแบบนี้บ่อยครับบอลจากหลังถึงหน้าเลยจะฝากไว้ให้แทมมี่ อับราฮัมแต่ว่าลูกนี้มีโชคครับเนื่องจากว่า กองหลังต่างคนต่างมองที่บอลครับไม่ได้มองตำแหน่งของเพื่อนเลยขึ้นพร้อมๆกันก็เลยกลายเป็นว่าคนแรกถึงก่อนครับอีแกนแล้ว
ไปเองเข้ากรอบเขตโทษให้มาที่เมาส์โดนเหนี่ยวไว้ประสิน ปล่อยแล้วได้เปรียบจริงๆครับเข้าไปได้ครับแทมมี่ อับราฮัมครับ โอ้โหจังหวะตรงนี้เนี่ยแหมพวกเชลซีก็ถือว่าต้องชมเลยนะครับว่าพวกเขาสมาธิดีมากครับ
ทีมเชลซีหนีห่างออกไปเป็น 2-0 ครับ บทจะมานี่ค่อยๆมาเรื่อยๆครับดูครับ เฮเบอรี่ ให้ไปกับเบสันเมาส์ดูเหมือนจะโดนดึงและโดนสกัด
โอ้เป็นทางด้านจอร์จินโญ่นะครับเปิดโค้งไปเสาไกล อลองโซ ให้มาแล้วโอ้โห โปโล 3-2รวมเป็นเกมที่3แล้วครับ
ดูครับบอลจากทางจอร์จินโญ่นะครับ เรียบ ดูจังหวะแล้ว จังหวะที่ฉีกทาง คอนเนอร์คอดี้
มาแล้วอ้าว กระโดดมาลูกนี้โอ้โหกำลังจะเส้นครับ ลูกของแทมมี่ อับราฮัมแต่ เรียบร้อยไปแล้วครับผู้รัสาทีมเจอราร์ดครับโอ้โหแล้ว จะไม่มีประตู บอลเข้าเลย นี่ไม่มีเจอราร์ดครับลูกนี้ก็ดีมาก ตั้งไป100% เมา จอดของช่วงโชคย้อนแทมมี่ อับราฮัมลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โห ว่าเป็นที่เหมือนจะไม่มีอะไร สีหน้านี้มีแค่จุดเดียว มันจะเป็นที่โกซีสเปนที่จอร์จินโญ่ มาครับจอร์จินโญ่ จังหวะเร็วจังหวะเดียวครับ โควาซิให้มาลูกนี้เปิดให้สวยแล้วก็หลุดเดียวจังหวะนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยครับตอนนี้เฮก่อนเลยครับทำเนียบราฮัม34ครับ นี้ก็ต้องไม่ชัวร์ครับแต่ว่าแต่ดูตรงนี้แล้วไม่น่าที่จะกลับคำตัดสินนะครับ เลยครับมาถึงวิลเลียน เจอราร์ดพักเกมไปพักมาครับกลับมาที่เจมส์หยอกโด่งมาลูกนี้ได้โขกแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-0 ทำให้เอบราฮัมครับทำให้กับเชลซี
คุณได้ไหม โคกไม่ได้ครับลูเกอร์ ที่ตัวหนึ่งครับเชลซีสวนแล้วครับตอนนี้ที่มา มี3คนนะครับเชลซี วางให้ ทางวิลเลียนแตกออกมาวิลเลียนเปิดย้อนกลับมาพลิกแล้วยิงนี้ 2-1 ครับโอ้เชลซีแซงครับ โอ้แทมมี่ อับราฮัม
จากหน้าประตูครับกำลังจะโถมโมงเจอหลอกไม่ถึงนะครับแต่เชลซีเคลียร์ออกมาได้วิลเลียนให้แทมมี่ อับราฮัมเล่นกัน2คนตั้งแต่ในแดนนะครับ ซ้ายนี่เมสันเมาท์โบกไปเรียบร้อยขวาว่างกว่าครับ โยกแล้วลูกนี้ย้อนมาไม่โดนกองหลังด้วยครับแต่ก็เป็นที่เข้าขวาทีมได้เตาตี้ พรวดไปทางครับหลังหักเลย ไปพลาดแล้ว เดี๋ยวก็เป็นกว่าครับตัวตัวและยิงเลย
แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห 2-0 ครับ แม่ลูกนี้ ไปพลาดตัวที่เก่งครับ
ทางรีซเจมส์ครับแล้วเปิดสลับ
มา เป็นกลางมาแล้วบราฮัม เอาซิกยกขึ้นมาครับแทมมี่ อับราฮัมได้ยิงแล้วเรียบร้อยครับ 3-1ครับโอ้โหนิ่งมากๆเป็นการทำงานของตัวสำรองของเชลซีครับ
และนี่เป็นการ เปิดโอกาสให้กับแทมมี่ อับราฮัมครั้งแรกเลยนะครับที่ลงสนามเลย ตัวสำรอง อย่างเรนดอฟชิ ครับ ไหลลูกนี้เป็นจังหวะแอสซิสต์กันหน่อยครับแล้วฉีกกันได้
อยู่ในลายเลยครับ แทมมี่ อับราฮัม
มีเบรกตัวเบรกหยุดจึ๊กเลยนะครับก่อนที่จะรับบอลแล้วก็ยิงเข้าไป
ผ่านได้ตลอดทางแล้วทางขวาอับราฮัมต้องรอแล้วครับโอ้โห ลงมาแล้วยิงง่ายๆ2-4ไล่มาของทางเชลซี
จากมุม
แล้วก็ เสาสองครับลงมาครับ มาเข้าเหลี่ยมนี้ได้ซ้ำลงมาตีเสมอได้อย่างบราฮัมแล้วพยายามตั้งครับโอ้โห 3-3 ของเชลซี
โอ้โหไม่น่าล้ำเลยครับ ซีรูครับที่จังหวะ ยิงบอลให้ครับ ใส่ไปตักไป ตรงนี้เคลียร์ไม่ยาก
ช่องว่างด้วยสุดๆมาครับทางต้องบอลมาให้แล้ว โอ้โหสุดสวยเลยลูกนี้ 1-1 ตีเสมอได้
โนซิกด้วยนะครับ ลูกนี้ มอง โอ้ ซูเปอร์เซฟ ที่สุดของเจ้าดูแบบนี้ด้วยครับ โอ้โห บอลเลยครับต้องสวยเยอะ
เอบราฮัมหลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ2-0โอ้โห วันนี้นี่ใจกว้างจริงๆครับโดโรนาโดครับทางเอบราฮัมก็ไม่พลาด
แล้วก็เติมความมั่นใจในเกมนี้เลยครับที่เอโรนัลโดนะครับว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอกาสยิงจ่อๆของเขาแล้วยิงออกไปครับ แต่จังหวะโต้กลับมาคนเดียวเลยครับ ผ่านบอลจากจังหวะนี้ไปแล้วก็แหวก2ผู้เล่นของนิวคาสเซิลไปง่ายๆเลยครับ ก่อนที่จะมีจังหวะก็มา ที่ เพื่อนของเชลซีครับที่